สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาอัปเดตฟาร์มหนูจ้ะ ฟาร์มของน้องเต้ลูกชายแม่ต้อยนี่ล่ะ พิกัดก็อยู่บ้านสุขวัฒนาจ้ะ ตำบลเกาขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากกินหนูก็โทรมาสอบถามได้เด้อจ้ะเด้อ หนูเนื้อขายราคากิโลละสองร้อยบาทจ้ะในฟาร์มนี่ ต้องโทรมาก่อนพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยอยู่บ้านดอก อยู่แต่สวน ศูนย์เก้าสามห้าหกเจ็ดห้าสี่ศูนย์ห้าจ้ะ เบอร์พ่อใหญ่ไส้ เดี๋ยวไปหาเจ้าของฟาร์มเพิ่นจ้ะ ลูกชาย น้องเต้หวัดดีครับ
สวัสดีครับ
จ้ะมื้อนี้มีพี่น้องเขาคอมเมนต์มาถาม มาตามคอมเมนต์คือเก่าหั่นล่ะลูก
ครับผม ครับ
สิเฮ็ดคลิปแต่ละคลิปนี่มาตามคอมเมนต์
ว่าจั่งใด <laughs>
คือเว้าเรื่องหนูกัดลูก เรื่องหนูกัดลูก
หนูกัดลูก
จ้ะ
ครับ
ของเพิ่นเพิ่นว่าคอกสองมันกัด
อืม
เฮ็ดจั่งใดมันคือกัดเป็นจั่งใดเป็นเพราะอิหยังเพิ่นว่า
คอกสอง
บักหลาเลี้ยงมาเกือบปีแล้วพอสิให้คำแนะนำให้ความรู้กับพี่น้องเราได้บ่
ครับผม
เกี่ยวกับการที่หนูกัดลูก
เดี๋ยวก็ ต้องถามก่อนเลยว่าได้แยกคอกบ่นะครับผม
อืม
อันนี้ แล้วก็คอกแรกนี่เพิ่นได้กัดลูกบ่นะครับ
อืม
แล้วก็ที่กัดนี่กัดเบิดหรือว่าเหลือไว้นะครับ
โอ้
ลางแม่เพิ่นก็สิเลือกลูกตัวที่บ่สมบูรณ์ออกนะครับ
อืม
เพิ่นก็สิเหลือแต่ตัวสมบูรณ์ตัวใหญ่ใหญ่ออกนะครับ
จ้ะ
เอาตัวใหญ่ใหญ่ไว้นะครับ
อืม กัดโตที่บ่สมบูรณ์ออกถิ้ม
ครับผม
มันเป็นเรื่องปกติของหนูแม่นบ่ลูกนี่
แม่นครับ
ที่เพิ่นสิกัดโตบ่สมบูรณ์ออกเลยเนาะ
แม่เพิ่นสิ ครับผม
กะพี่น้องที่คอมเมนต์มาก็มาคอมเมนต์ในคลิปนี้นำก็ได้เด้อจ้ะเพราะว่าก็บ่รู้ว่ากัดเบิดหรือบ่เนาะลูกเนาะ
ครับผม
จ้ะ
แล้วก็เวลาเพิ่นออกแล้วก็
อืม
อย่าเปิดเบิ่งดู๋นะครับ
โอ้
ให้เปิดเบิ่งมื้อ มื้อหนึ่งนี่เทื่อเดียวก็พอนะครับ เวลาให้อาหาร
แค่นั้นบ่ลูก
ครับผม ปิดไว้เลยนะครับ
อืมก็สิลดการกัดลูกได้
ครับผม อย่าไปกวนเพิ่นนะครับ
อืม
อย่าเอาหยังไปเขี่ย
โอ
อย่าเอาอิหยังลงไปใกล้เพิ่นนะครับผม
้ จ้ะ อืม ก็เป็นวิธีป้องกันเนาะ
ครับผม
กะแบบวิธีแยกคอกเด้ลูกเฮ็ดจั่งใด
แบบวิธีแยกคอกอยู่นี่ก็ ลางตัวก็ผมก็จับเบิ่งก่อนนะครับ ว่ามันท้องหรือบ่ท้อง
อืม
คันแม่นท้องก็แยกออกเลยนะครับผม
แยกหมายถึงว่าแยกตัวผู้หรือตัวแม่ลูก
แยกตัวผู้ออกครับผม
เอาตัวผู้ออกไปไว้ต่างหาก
ครับผม
ให้ตัวแม่เพิ่นออกลูก
ครับ
ผู้เดียว
ครับ
โอ้
คันแม่น
เฮ็ด
หรือว่า อั่น เอาคลอดลงนำกันเลยก็ได้ บ่ต้องแยกนะครับผม
อืม ก็วิธีป้องกันการกัดลูกอีกวิธีหนึ่งเนาะก็คือการแยกคลอดเนาะ
ครับผม
อืม
คันแยกคลอดนี่ก็ชัวร์แน่นะครับ
โอ้
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
จ้ะ ที่หนูสิบ่กัดลูกสิรอดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อืม
คันแม่นแยกแล้ว คอกสองคอกสามไปนี่ก็ยังกัดอยู่ก็ต้มน้ำรอได้เลยนะครับ
<laughs> วิธีแก้อีกต่อไปก็คือเฮ็ดเป็นหนูเนื้อเลยเนาะ
ครับผม
โอ
ต้มน้ำรอได้เลยนะครับ
้ ต้มน้ำรอได้เลย <laughs> นี่คือวิธีแก้ปัญหาของฟาร์มน้องเต้
ครับผม
จ้ะ ก็คือบ่ทันเก่งปานใดเนาะ
ครับ
ก็
ก็แนะนำเท่าที่เจ้าของรู้นะครับ
มาให้ แนะนำได้ จ้ะ แล้วก็ไผมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกพี่น้องเราแหน่เด้อจ้ะเด้อ
ครับผม
แบ่งปันความรู้กันเนาะลูกเนาะ
ผู้ที่ฟาร์มใหญ่ใหญ่ผู้ใดที่มีความรู้หลายหลายก็แนะนำผมเข้ามาได้นะครับ
ขอความรู้นำจ้ะ
ครับผม ขอความรู้นำนะครับ
จ้ะ อันหนูมีทั้งเบิดจักคอกลูกเดียวนี่ จักบ่อเว้าเว้าบ่ถูก
มี ห้าสิบสองบ่อครับ
ห้าสิบสองบ่อแล้วเนาะ
ครับ
ที่เขาคู่ไว้มีจักคู่
เขา
พร้อมผลิตลูกออกมาให้เราเป็นหนูเนื้อ
ยังบ่ทันได้นับเบิ่งอยู่
บ่ถึงซาวบ่ลูก
ประมาณนี้ล่ะ ประมาณยี่สิบ
ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
อืม ไปยัง
แต่ว่าหมู่ที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่รวมเทิงเบิดนี่ รวมตัวออกนำแล้วก็บ่ทันออกนี่สามสิบสอง
โอ้
คู่
จ้ะ ก็ได้ขายเรื่อยๆเนาะลูกเนาะ
ครับ บ่อนี้นี่ก็เกิดปัญหา
อ้าว เป็นจั่งใดนี่
บ่อเปียกครับผม
โอ้ น้ำมันรั่วบ่หรือจั่งใดลูก
มันมักเล่นน้ำนะครับ
อืม
คันแม่นบ่อเปียกนี่หนู บ่อหนูก็สิมีกลิ่นหนูก็สิมีกลิ่นนำนะครับ
โอ้ อืมอืม
อย่าให้บ่อนี่เปียกนะครับ
บาดสิแก้ปัญหาจั่งใดลูกบาดนี้ ระบบน้ำบ่
ระบบน้ำเราก็นี่ ระบบน้ำนี่แก้บ่ได้เลย
บ่
เพราะว่าเราเฮ็ดถาวรแล้วนะครับ
โอ้
ก็เอาทรายนะครับให้
อืม
ทรายโรยโรยโรยทั่วเลย
จ้ะ
ครับ ก็เบิ่งเรื่อยเรื่อยว่าเป็นจั่งใดนะครับ
อืม เปิดไว้นำแม่นบ่ลูก
ครับ เปิดไว้นำ
เปิดไว้ให้มันระบายอากาศเนาะ มีบ่อเดียวนี่บ่ที่มันมักเล่นน้ำหนูนี่
แล้ว แม่นครับ
อืม นี่หนูอายุเท่าใดแล้วลูกนี่
อายุ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ออกวันที่สิบเดือนเจ็ด
ออกวันที่สิบเดือนวังหันเนาะ
ครับ
อีกจักมื้อละมื้อนี้เราถ่ายทำวันที่
วันที่สิบเดือนแปดก็เดือนหนึ่ง
วันที่ห้าอีกห้ามื้อเนาะลูก
วันที่ ครับ อีกห้ามื้อสองเดือน
อืม แม่นบ่อีกห้ามื้อมันได้เดือนหนึ่งสองเดือนบ่กันยาแล้วเนาะ
แม่นบ่ สองเดือน
<laughs> แม่กับลูกตกเลขเด้อพี่น้อง <laughs>
<laughs> วันที่สิบเดือนเจ็ด วันที่สิบเดือนแปดก็เดือนหนึ่งแล้ว
เออ เออ
วันที่สิบเดือนเก้าก็สองเดือน
จ้ะ
ครับ
หนูเนื้อที่บักหลาขายเป็นหนูเนื้อนี่อายุมันได้จักเดือนละลูกจั่งค่อยเริ่มได้ขาย
สามเดือนครับ
หรือว่าชั่งน้ำหนักเอาบ่
สามเดือน
สามเดือนขึ้นไป
ครับ หรือว่าตัวน้ำหนักถึงก่อนก็ออกจำหน่ายก่อนก็มีนะครับ
อืม อืม ที่หนูเนื้อบักหลาขายนี่น้ำหนักจักขีดขึ้นไปลูกจั่งรสชาติมันจั่งดี
หก หกขีดขึ้นไปครับ
หกขีดขึ้นไป ต่อโตเนาะลูกเนาะ
ครับผม
โตหนึ่งก็หกขีดก็ร้อยซาวกับพอกินแล้วพี่น้อง
อันนี้นี่เพิ่นท้องแล้วนะครับ
อืม
แยกตัวผู้ออกเลย ตัวนี้เอาตัวแม่ลงสอง ตัวผู้หนึ่ง ท้องเบิ่ง
อืม จ้ะ
เพิ่นก็ท้องเรียบร้อย
อืม
ก็แยกสองตัวออกเลย
โอ้
เหลือตัวแม่ไว้ตัวเดียว
จ้ะสำหรับมือใหม่ที่บ่รู้ว่าหนูท้องจั่งใดนี่ลูกเฮ็ดจั่งใดจั่งสิรู้เวลาที่ต้องแยกคลอดแยกตัวผู้ออกมานะ
อันนี้
เอาวิธีง่ายง่ายสำหรับบักหลาเฮ็ดเลยประจำนี่
เบิ่งลางตัวก็เบิ่งนมนำนะครับ
อืม
นมนี่สิ เพิ่นสิเด่นเลย แต่ว่าตัวนี้นมบ่ออก
เออ จับเบิ่งเอาบ่ตัวนี้
แม่นครับ จับเบิ่ง
โอ้ เอามือค้ำท้องเบิ่งเลยแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
ตรวจท้องเลย
จับขึ้นมา
อืม นมเพิ่นสิไข่บ่
นมสิเป็นหัวใสๆเลย
โอ้
แต่คันแม่นหนูบ่ทันผสมหนูบ่ทันท้องนี่สิออกดำดำ
โอ
หัวดำดำ
้ โอ้ เบิ่งนม นมสิใสๆ
ใสๆขาวๆ
เออ
ครับ
ก็แยกตัวผู้ออกเลย
ครับผม
ป้องกันการกัดลูกวิธีหนึ่งเนาะ
ครับ
บักหลาเฮ็ดมาหลายคอกแล้วบ่แบบแยกคลอดนี่
แยกคลอดนี่ก็บ่ค่อยได้แยกปานใดนะครับเพราะว่าหนูก็บ่ค่อยกัดลูก
เพราะ โอ้ ก็คือ
ก็แยกแหน่ก็คือมีตัวแม่ว่างก็เลยแยกตัวผู้ออกไปสมท่านะครับออกไปเข้าคู่ท่า
โอ้ จ้ะ
ครับ
ก็คือนี่เป็นวิธีหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่ลองเฮ็ดก็คือได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ลูกตัวนี้
ครับผม
จ้ะ แม่สาว ส่วนมากแม่สาวแม่แรกบ่มันสิมักกัดลูก
แม่นครับ แม่สาวแม่แรก
อืม
ลูกแรกเลย
แม่แรก ลูกแรกคอกแรก
ครับ
แต่ว่านี่
แต่ว่าอันนี้ก็ลูกแรกคือกัน
เพิ่นคอมเมนต์ว่าคอกสองเดะ
นี่เห็นบ่
อืม มืดๆเนาะ
นี่
โอ้อุ้ยนี่นี่คอกแรกบ่ลูกนี่
แม่นครับ
โอ้กะบ่ได้แยกพ่อออกเนาะบ่ได้แยกคอดเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ได้แยกคอกเลย
จักโตละลูกสองสี่หกหกโต
หกตัว
อืมคลิปนี้ก็
ออกวัน ออกวันที่สาม
มาตอบ ตอบคอมเมนต์ซ้ำนี่ก่อนเนาะลูกเนาะเดี๋ยวมันสิยาวไผสงสัยอันใดเกี่ยวกับการเลี้ยงหนู
ครับผม ครับผม
กะสิถ้าพอแนะนำได้เนาะน้องเต้ก็มือใหม่คือกัน
ครับก็เท่าที่ มีความรู้นะครับ <laughs>
<laughs> เลี้ยงมาจักเดือนละลูก
เจ็ดแปดเดือน
แปดเก้าเดือนแล้วล่ะเนาะ
เก้าเดือน
จ้ะ
ครับ
จ้ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะลูก
คลิปนี้ ครับ
จ้ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ
จ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคอมเมนต์มาถามเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า